ฉันยังไม่ตาย ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย โอ้ทำไมที่นี่ช่างเดะ โอ้แสงอะไรกันเนี่ย ทำไมมันช่างแยงตาฉันเหลือเกิน
เมื่อคนดูแกล้งนายฟ้อนต์ว่าเห็นผีข้างหลัง
พี่ใครไม่รู้อยู่ข้างหลังหน้าตาผมยาวๆเขาเขาเฮ้ย น้องรู้ไหมนะถ้าเกิดว่ามีคนเห็นน่ะคนที่เห็นจะ โอ้พี่ไม่อยากพูดเลยอะเชื่อคือมันเป็นคำสาปเว้ยคือพี่ไม่เห็นนะเว้ยพี่ไม่รู้นะพี่ไม่เห็นเลยแต่แต่น้องเห็นใช่ไหมน้องเห็นคนอยู่ข้างหลังน้องระวังตัวด้วยนะครับโนต่อจากเนี้ยใครที่เห็นนะเฮ้ยดูแลตัวเองระวังตัวดีๆนะ ไปไหนมาไหนระวังนะเว้ยไปทำบุญเยอะๆนะน้องชายเฮ้ย
อีซี่ฟาร์มสุดยอดเปย์ห้าร้อยบาทก่อนพูดเต้นก่อนเต่างอย
ไม่ได้รับปาก หรือรับปากไว้แล้ว กลับมาก่อนค่ะ
ฉันยังไม่ตาย ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย โอ้ทำไมที่นี่ช่างเดะ โอ้แสงอะไรกันเนี่ย ทำไมมันช่างแยงตาฉันเหลือเกินโอ้ ทำไมคนดูเยอะจังเลย สวัสดีจ้า